ปศุสัตว์จันทบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก จากการเลี้ยงสัตว์ เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสัตวแพทย์ชาติชาย ยิ้มเครือ ปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด ลงพื้นที่งานปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอท่าใหม่ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี โดยดำเนินกิจกรรม ลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก จากการเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ การทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ให้เรียบร้อย สวยงาม ตัดหญ้า กวาดเก็บมูลสัตว์ เศษหญ้า เศษวัสดุเหลือใช้ ไม่ให้กองสะสม จนแห้ง ฟุ้งกระจาย ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในแปลงหญ้า นำเศษหญ้าที่ตัดมาให้สัตว์กิน และนำมาปูพื้นในคอกเลี้ยงสัตว์ ไม่เผาทิ้ง รวมทั้งนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาหมักใส่ถังเก็บไว้ ใช้เป็นอาหารสัตว์ ยามขาดแคลน หญ้าสด นอกจากนี้ยังทำน้ำหมักจุลินทรีย์ ใช้ในการกำจัดกลิ่นเหม็นในคอกสัตว์ และราดพื้น เพื่อย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวจนถึงฤดูแล้งของทุกปี ประเทศไทยจะเกิดสถานการณ์ฝุ่นละอองเกินเกณฑ์มาตรฐานในหลายพื้นที่ ซึ่งมีสาเหตุทั้งจากโดยธรรมชาติ สภาพอากาศและภูมิประเทศที่เอื้อต่อการเกิดสถานการณ์และกิจกรรมของมนุษย์ จนเกิดการสะสมของฝุ่นละอองในปริมาณสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน จึงต้องให้ความสำคัญในการป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่แหล่งกำเนิดโดยงดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร การกำจัดหรือใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ เช่น การไถกลบตอ ซังข้าวเป็นปุ๋ย บำรุงดิน การใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายเป็นต้น ชลาธร รัตตพลสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน